ค่ะ สวัสดีวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ทีมช่างเราอยู่ที่ บ้านดงบัง ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นค่ะ เรามาติดตั้งงานขยายปาก เก้าสาม เป็น หนึ่งร้อยห้า แต่งครบเซต เป็นของพี่เจริญศักดิ์ค่ะ คันนี้ เก้าสาม ขยายเป็น หนึ่งร้อยห้า ชุดลูกดาวหกแฉกนะคะ คอสปริงสายพานคู่จับตู้เบาทดสเตอร์ค่ะ ช่างเด่นก็ กำลังทำการติดตั้งคอสปริง ประกอบชุดลูกดาวหกแฉกค่ะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็จะลืมโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร อย่าลืมนะคะ โทรมาจองคิวงานช่วงนี้เป็นคิวหกแปด ทางอู่มีโปรโมชั่นลดให้คันละ ห้าพัน บาทค่ะ ถ้า ติดต่อคิวงานปีหกแปดนะคะ เราเปิดจองคิวงานปีหกแปดแล้วค่ะ โทรมาได้ค่ะ ช่วงนี้งานเกลียวดันก็โทรเข้ามาจองได้เรื่อยๆค่ะ เราจะขึ้นเกลียวดันเป็นรอบนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีมช่างประกอบ แต่ละ ส่วนเข้าไปแล้วก็ทำการทดสอบรถค่ะ ทดสอบระบบค่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จเกียวดันพันไร่เจ็ดสิบ เก้าสามขยายเป็นร้อยห้าเกลียวดันพันไร่ลูกดันลั่นทุ่งลูกชุดลูกดาวหกแสงนี้กว่าเป็นของรถเกียวใหญ่ คอสปริงสายพานคู่จากตู้เบาทดสเตอร์ ค่ะ จบแล้วค่ะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง อู่ประสิทธิโชคการช่างเรามีทีมช่างไว้คอยบริการ จากทีมช่างที่ชำนาญงานค่ะ